บัวจ๋า
บัว
น้องบัว บัว
ไม่ได้เจอนานเลยไม่ได้เจอนานเลยอะ
สวยมากเลย
ไม่ได้เจอนานเลย
สวยมากเลยค่ะ
บัว
สวัสดีขอแป๊บนึงได้ไหม
โอ้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถอดแมสได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนึ่งสองสาม ยินดีด้วยนะ เจอบัวนานเลยอ่ะ
อ้าย คิดถึงนะ
เจอกันไม่ค่อยได้เจอเลย
เออ <laughs>
บ๊ายบายกลับดีๆค่ะ
บ๊ายบาย